สวัสดีครับทุกท่านเรากลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆฟุตบอลเด็ดๆประจำวันครับเหมือนเช่นเคยวันนี้เรามาอยู่ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นการพบกันระหว่างคริสตัลพาเลซครับเปิดสนามเซลเฮิร์สปาร์คต้อนรับการมาเยือนของเชลซีเวลาการแข่งขันสี่ทุ่มกันโดยประมาณ มาต่อกันที่สภาพความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซก่อนเลยนะครับของกุนซือปาทริกเวียร่านะครับเพิ่งจะบุกเจ้าเบรนท์ฟอร์ดมาศูนย์ประตูต่อศูนย์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้สองเกมท้ายในลีกเนี่ยจบเจ้ารวดนะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนจะลงสนามเนี่ยจะหมดสิทธิ์ใช้งานคอนเนอร์กาลาเกอร์ครับมิดฟิลด์ตัวยืนที่ติดเงื่อนไขสัญญายืมตัวครับเช่นเดียวกับเนธานเฟอร์กูสันครับซึ่งเยี่ยงยาวอยู่เดิมแล้วขณะที่จูสกูยาเต้นะครับน่าจะกลับฟิตกลับมาลงบู๊ในเกมแมตช์นี้นะครับคาดว่าวิเอร่าเนี่ยจะเตรียมวางหมากมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีจอร์ดอนอายิวครับ อาร์นอกเซเอดูอาร์กับวิลเฟรดซาฮาครับเป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าตะข่ายตามระเบียบ คาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงทางฝั่งเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซครับน่าจะมาในระบบเก่งครับ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูครับแจ็คบัตแลนโจเอลวอร์ดครับยูอาคิมแฮนเดอร์เซนนะครับมาร์คเวอินะครับไทริสมิเชลนะครับซิวกูเยเต้นะครับวิลฮิลส์นะครับเจฟฟรีย์ชรุปจอร์แดนอายิวอาร์นอกเซเอดูอาร์และวิลเฟรดซาฮา สำหรับทางฝั่งทีมเยือนเชลซีกันบ้างนะครับของกุนซือโทมัสทูเคิลนะครับเพิ่งจะเอาชนะพาลไมรัสมาสองประตูต่อหนึ่งในช่วงต่อเวลาพิเศษในคลับเวิลด์คัพเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับสภาพทีมก่อนฟาดแข้งเนี่ยจะไม่มีชื่อของเมสันเมาส์เบนชีเวลลิสเจมครับสามแข้งเดี้ยงซึ่งหมดสิทธิ์ลงเตะอย่างแน่นอนคาดว่าทูเคิลเนี่ยจะเตรียมจัดทัพมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยมีโรเมลูลูกากูครับยืนเป็นหน้าเป้าล่าตาข่ายและใช้คายฮาแวร์ตกับคอลัมฮัสสันโอดอยครับรับจ็อบเป็นกลางรุกคอยสร้างสรรค์เกมอยู่ด้านหลังขณะที่มาเตโอโควาซิชกับจอร์จินโญ่ครับจะปักหลักคุมกลางอยู่ตามสูตร สำหรับทางฝั่งทีมเยือนเชลซีครับน่าจะมาในระบบเก่งอีกเช่นกันครับ สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูครับเกปาอลิซาบาลาก้าครับเทเวอร์เซอร์โบบาครับอันเดรสคริสเตนเซนอันโตนิโอรูเดเกอร์เซซ่าอัสปิลิตเกตามาเตโอโควาซิชจอร์จินโญ่มาโกสอลองโซคายฮาแวสคาลัมฮัสสันโอดอยและโรเมลูลูกากู มาถึงไฮไลท์เด็ดไฮไลท์สำคัญของคู่นี้กันดีกว่านะครับมีแนวโน้มว่าเจ้าถิ่นคริสตัลพาเลซเนี่ยอาจจะไม่แพ้ในลอนดอนดาร์บี้แมตช์หนนี้นะครับและขอล้างอายหลังจากพ่ายมาสามครั้งก่อนหน้าแบบยับเยินครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยผลงานตลอดหกเกมหลังสุดในปราชัยไปถึงสองหนเท่านั้นนะครับน่าเสียดายที่คอนเนอร์กาลาเกอร์ครับจะลงเล่นไม่ได้เพราะติดเงื่อนไขสัญญายืมตัวแต่ระดับกุนซือปาติกเวียร่าเนี่ยน่าจะแก้ไขเกมรับและปรับจูนเกมรุกขึ้นมาดีตามระดับนะครับสอดคล้องกับทีมเยือนเชลซีครับกรำศึกหนักอย่างต่อเนื่องต้องบินไปมานะครับทำให้นักเตะย่อมมีอาการกรอบล้าเข้ามารบกวนนะครับแถมฟอร์มการเล่นจากสองนัดในรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกเนี่ยไม่ใช่ว่าจะดีนะครับโดยเฉพาะเกมรุกที่คมน้อยมากนะครับซึ่งมาตรฐานระดับนี้เนี่ยควรจะทำได้ดีมากกว่านี้ครับบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นเกมดาร์บี้แมตช์ยังไงก็ไม่มีอะไรง่ายอย่างแน่นอนครับเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมของทั้งคู่แนะนำให้อยู่รองรอสกอร์รับซับดีกว่าครับผมวันนี้ทีมเยือนเชลซีครับมาต่อที่ครึ่งควบลูกยังไงก็แอบเอาใจเชียร์ทีมเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซของกุนซือปาทริกเวียร่าครับผมวันนี้น่าจะไม่แพ้ขาดครับผมถึงแพ้นะครับผมวันนี้เอาใจเชียร์ครับผม คริสตัลพาเลซมาแน่นอนครับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ